สวัสดีครับ การท่องศัพท์ยากๆ เนี่ยน่าเบื่อเนาะ โดยเฉพาะเวลาต้องเตรียมสอบ แต่วันนี้เราจะมาแกะรอยวิธีเรียนรู้แบบใหม่ ที่มันทั้งสร้างสรรค์ แล้วก็ work มากๆ เลยครับ เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เวลาเรียนภาษาใหม่เนี่ย อะไรมันยากที่สุด ยิ่งถ้าเป็นการเตรียมตัวสอบที่แบบเดิมพันสูงๆ ด้วยแล้วเนี่ย เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องตอบเหมือนกันแน่ ๆ ก็คือไอ้เจ้าภูเขาคำศัพท์กองโตๆที่เราต้องจำให้ได้หมดนั่นแหละครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละ step เลยนะครับ เริ่มจากปัญหาภูเขาคำศัพท์เนี่ยแหละ แล้วไปดูวิธีเรียนรู้ที่มันสนุกขึ้น จากนั้นเราจะมาถอดรหัสวิธีจำของเขากัน แล้วก็ไปดูการเอาไปใช้จริงว่าเป็นยังไง แล้ววิเคราะห์กันต่อว่าทำไมมันถึงเป็นมากกว่าแค่การจำศัพท์นะครับ และสุดท้ายคือบทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่part แรกเลยภูเขาคำศัพท์ คือมันเป็นความท้าทายของการท่องจำแบบเดิมๆเลยนะ โดยเฉพาะถ้าใครเคยเตรียมสอบอย่าง IELTS เนี่ย จะรู้เลยว่าแค่เห็น list คำศัพท์ยาวเป็นหางว่าวก็ท้อแล้ว แต่ถ้ามันมีวิธีที่สนุกกว่านั้นล่ะ ใน part นี้ล่ะครับ เราจะมาดูแนวทางใหม่ๆกัน ซึ่งไอเดียนี้มาจากสคริปต์สอนศัพท์ IELTS ในโซเชียลมีเดียเลยนะ ที่เขาเปลี่ยนเรื่องเครียดๆให้กลายเป็นเรื่องฮาๆได้ซะงั้น ฟังแค่ประโยคเปิดตัวก็รู้สึกต่างแล้วใช่ไหมครับ Hello world วันนี้นานามีศัพท์ IELTS มาฝากค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวเครียดนะ เราจะจำแบบฮาๆกัน คือแค่ใช้โทนแบบนี้ที่เป็นกันเอง มันก็ช่วยลดความกดดันความน่ากลัวของการเรียนไปได้เยอะเลยทันที โอเค ถึงเวลามาเจาะลึกกันแล้วครับ ในส่วนที่ 3 นี้เราจะมาถอดรหัสวิธีจำแบบฮาๆที่ว่านี่แหละ โดยเราจะใช้คำว่า exhausted นี่แหละ เป็นเคสตัวอย่างเลย มาดูกันว่าสูตรสำเร็จของวิธีนี้มันคืออะไรกันแน่ ก็เริ่มจาก basic สุดๆ ก่อนเลยคำว่า exhausted นะครับ มันเป็น adjective แปลง่ายๆ ก็คือ เหนื่อยมาก โคตรเหนื่อย หรือว่าหมดแรงสุดๆ ไปเลย ทีนี้มาถึงส่วนผสมแรกของสูตรนี้ที่มันน่าสนใจมากๆ เลยนะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบที่มันทั้งตลกแล้วก็เห็นภาพชัดเจนสุดๆ exhausted แปลว่า เหนื่อยสุดๆ เหมือนเพิ่งซักผ้า10 เครื่องแล้วรีดอีก 20 ตัว โห คือใครได้ยินก็ get feeling นี้ทันทีเลย และนี่แหละครับ คือหัวใจของเทคนิคนี้เลย การเชื่อมโยงเสียง เขาเริ่มจากคำว่า exhausted แล้วก็แยกเสียงออกมาเป็น exhausted จากนั้นเชื่อมกับวลีไทยฮาๆที่เสียงมันใกล้กันมากว่า exhaust หมดแรง โอ้โห การเล่นคำแบบนี้มันทำให้คำศัพท์คำนี้มันฝังอยู่ในหัวทันทีเลย แล้วก็มาถึงส่วนผสมสุดท้ายของสูตรนี้ครับ ก็คือการเอาคำศัพท์เนี่ยไปใส่ในประโยคตัวอย่างที่มันดู real ๆ ใช้ได้จริง อย่างเช่น เมื่อคืนฉันหมดแรงเลยหลังจากตรวจรายงาน FAI ทั้งหมด พอเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะนึกภาพออกเลยว่าต้องเอาไปใช้ยังไง โอเคครับ เข้าสู่ส่วนที่ 4 กัน เรามาดูกันเร็วๆเลยดีกว่าว่าสูตรนี้มันเอาไปใช้กับคำอื่นๆ ได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวลองสังเกต pattern การเชื่อมโยงของเขาดูนะครับ คำต่อไป meticulous คำนี้แปลว่า คนที่แบบละเอียดถี่ถ้วนมากๆ พิถีพิถันสุดๆ แล้วเทคนิคการจำของเขาก็คือ แยกพยางค์ออกมาเป็น meticulous แล้วก็เชื่อมกับคำว่า method ที่แปลว่าวิธี บวกกับ queue ที่แปลว่าคิว รวมกันเป็นภาพในหัวว่า มี method ในการจัดคิวเพื่อตรวจงานอย่างละเอียด เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนคำที่ดูแยกๆ ให้กลายเป็นภาพในหัวได้เลย คำที่ 3 ครับ cautious ซึ่งแปลง่ายๆเลยก็คือ ระมัดระวัง เทคนิคของคำนี้ก็ฮาไม่แพ้กันเลย เขาเชื่อมเสียง cautious กับคำไทยว่า คอช้ำ แล้วก็ผูกเป็น story สั้นๆว่า ที่คอช้ำเนี่ย ก็เพราะว่าไม่ระวังตอนพูดไง ต่อไปเลยต้อง cautious หรือระวังให้มากขึ้น คือเป็นการสร้างเรื่องราวที่แบบ เออ มันจำได้จริง ๆ นะ ต่อไปนะครับคำว่า optimistic คำนี้หมายถึงการมองโลกในแง่ดี มีความหวังกับอนาคต อันนี้คือเห็นภาพชัดมาก เขาแยกเสียงเป็น optimistic แล้วเชื่อมกับคำว่า optimist sticker ให้เรานึกถึงภาพสติกเกอร์ happy happy ที่มองโลกในแง่ดี ง่ายเลย และคำสุดท้ายในเซตนี้นะครับ คือคำว่า determined ซึ่งแปลว่า มีความมุ่งมั่น ตั้งใจแน่วแน่ แล้วเทคนิคของคำนี้ ผมว่ามันทรงพลังมากๆ เขาเชื่อมเสียง determined กับวลีไทยว่า determ นี้ ซึ่งคำว่า determ นี้เนี่ย มันเป็นคำที่สร้างแรงผลักดันให้เราได้ทันทีเลย เหมือนเป็นการผูกคำศัพท์เข้ากับเป้าหมายและความตั้งใจของเราจริง ๆ เอาละครับ พอเห็นภาพรวมของเทคนิคแล้วเนอะ ทีนี้เรามาขยับมุมมองให้กว้างขึ้นอีกนิดนึง ในส่วนที่ 5 นี้เราจะไม่ได้มองแค่เรื่องการสอนศัพท์อย่างเดียวแล้ว แต่เราจะมาวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะทำไมคอนเทนต์แบบนี้มันถึง work มาก ๆ ในโลกโซเชียล ลองสังเกตประโยคปิดท้ายของเขาสิครับ ถ้าอยากให้นานาทำ EP 2 พิมพ์คอมเมนต์คำว่า funny IELTS เลย เห็นไหมครับว่านี่มันไม่ใช่แค่การพูดจบไปเฉยๆ แต่มันคือการชวนให้คนดูมามีส่วนร่วม หรือที่เขาเรียกกันว่า call to action ซึ่งมันสำคัญมากในการสร้าง community การเรียนรู้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าโครงสร้างทั้งหมดของเขาเนี่ย มันทำงานสอดคล้องกันหมดเลย ตั้งแต่การเปิดตัวที่ดูเป็นมิตรมากๆ การใช้มุกตลกที่คน get เทคนิคการจำที่มันฉลาด บวกกับตัวอย่างที่ใช้ได้จริง ไปจนถึงการปิดท้ายที่ชวนให้คนมามีส่วนร่วม ทุกอย่างนี้แหละครับ คือส่วนผสมที่มันช่วยสร้างชุมชนการเรียนรู้ที่แข็งแกร่งขึ้นมา มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ว่าแล้วทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้างในฐานะคนเรียน ผมว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเรียนรู้มันไม่จำเป็นต้องเครียดเสมอไปนะ ซึ่งมันก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยครับว่า หรือจริงๆ แล้วการทำให้การเรียนรู้มันเป็นเรื่องตลกเนี่ย อาจจะเป็นหนทางสู่ความสำเร็จที่จริงจังที่สุดก็เป็นได้ น่าคิดนะครับ